สวัสดีครับพี่ น้องรักวันนี้ พี่จะให้อ่านหนังสือ พี่ครับ พี่ครับ ผมขอไป ผมอยากฝึกทอด ผมอยากไปยิงจรวดอะครับพี่ อยากไปยิงจรวดเหรอ นั่นไงครับบ้าน apple แมนครับ เออนั่นไงบ้าน apple แมนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลหรอก อยู่ข้างๆกัน ทุกคนนั่นไงบ้าน apple แมนไปไปไปฟีที่ว้าวไปเลยครับ มะม่วงแมนเดินไปเร็วๆดิ ครับ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย นี่น้องแกเหรอ apple แมน ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วครับ คุณข้าวโพดแมน เฮ้อน้องแกโคตรทุเรศเลย ตาผมเหรอครับ โอ้โห น้องนายนี่ฝึกการต่อสู้มาอย่างดีใช่ไหม ใช่ครับ ฟาดันวิ่งไปตายเลยอะโอ้โห โคตรเทพ คือน้องแกไม่ได้ทำอะไร คือให้เขาตายโง่ๆเองอะเหรอ เน่ apple แมนฉันขอท้านายหน่อย ท้าอะไรล่ะ ฉันจะเอาน้องฉันจะเอามะม่วงมาต่อสู้กับ น้องของนายชื่ออะไร ปาโลมา ชื่อปาโลมานะ เสียงนั้นเป็นไรเสียงแหบไปหน่อยนะ เป็นไงนะครับ โอเคผมเกิดใหม่แล้วนะครับ แล้วเจอกันนะครับ พัฒนาขึ้นจังครับ ผมก็ไม่รู้ครับ แน่จริงก็สู้กับน้องผมสิครับ ผมสอนการต่อสู้มาเยอะแล้วครับ ดูสิว่าจะโหดไหมนี่ เด็กแค่นี้นะครับ ผมสู้ได้แน่นอนครับ โอ้ทำไมเก่งจังครับ เจ็บมากเลยครับ แป๊บนึงนะครับ หันไปเก็บคาก่อนนะครับ ผมเจ็บปวดมากเลยครับ เจ็บปวดก็ไปนอนพักที่โรงพยาบาลไป เอ้ยเอาเพื่อนตายซะงั้น เจ็บชะมัดเลย ไอ้พวกบ้าเอ้ยเป็นไงล่ะตัวเพื่อนฉันไปน้องจะตายแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉันตายเนี่ย
20 ปี 2 ปี 3 ปี โอ้ใครฉีดอะไรเนี่ยฉีดให้เพื่อนฉันยา